รีวิวง่ายแต่เฮ้ย เอ้า สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า BizBlox อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำ Star Platinum Requiem และรีวิว skill ของเฮียแกด้วยนะครับ ก็มีแค่4 skill แล้วฮะ ก็รีวิวไปเถอะฮะ มันให้มันครบๆจบในคลิปเดียวเลยนะฮะ ซึ่งเรานั้นต้องดูเงื่อนไขการทำ Star Platinum Requiem ก่อนนั่นเองนะครับ กดเข้า wiki เลยครับผมอาโชเดะมาหน้า wiki แล้วจ้า นี่เป็นไง ให้เราทำการครับผมไปเลือกที่ Requiem Stand ปื๊ดเข้าไป นี่ Star Platinum Requiem กดเข้าไป จิ้มตรงนี้ แปะเขาให้ดิสิ เงื่อนไขคือการได้ฮะเวล 90 Star Platinum เครดิต 100,000 แล้วเขาก็บอกว่าให้คุณนั้นไปหาทางด้าน Silver Chariot Requiem นั่นเองครับ ก็ตามนั้นแหละครับ จุดแรกที่หา Silver Chariot Requiem คือตรงนี้ ให้คุณนั้นควัก Star Platinum ขึ้นมา ถ้าหากเจอนะ กดตัว E ใส่ฮะ แล้วก็กดแค่นี้ กดตัว E ส่งข้อความไปเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นหน้าต่างว่า คุณจะทำ Star Platinum Requiem ไหม เสีย 100,000 เครดิตแค่นั้นเองครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดที่2ตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ จุดที่2ไปต่อฮะ จุดที่3นี่จะไกลกว่าเพื่อนหน่อยนะก็ไม่เข้าใจมันทำไมมันอยู่ใกล้ๆนะฮะ จุดที่3อยู่ตรงนี้นั่นเองครับผม สุดยอดฮะ อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วผมโดน Star Platinum ใครสักคนไล่ตามอยู่ฮะ ผมต้องหลบก่อน ผมต้องหนีก่อน <laughs> หนีก่อนหนีก่อน อะไร อะไรบัวอะไรสูมีอะไร <laughs> ใจเย็นนะ เราคุยกันได้ เซิร์ฟเวอร์นี้มันมี Star Platinum หลายตัวเหลือเกิน <laughs> SP มันก็มี How to farm credit PVP boss <laughs> PVP กับ boss นะโชคดีนะ บอกแค่นี้แหละ ง่ายๆ <laughs> ง่ายๆจริง นะฟาร์มเครดิตคือ PVP กับ boss เถอะนะ เชื่อผม <laughs> โอเคฮะ ต่อไปฮะ คือช่วงของการรีวิว skill ละแต่ผมคงต้องไปรีวิว monster ทางด้านของ ตัวไหนดี นี่กัน เอาไปรีวิว skill ฮะ กับบอส เดี๋ยวเราไปหาบอสกัน เขากำลังตีอยู่ ได้เวลารีวิว skill การต่อสู้กับบอสแล้วทำการกดตัว E โอราเพจอ้าวอุ้ยเผื่อต่อยตายโทษที ต่อไปStrike Attack ต่อยหนัก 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 ต่อไปฮะ กดตัว T ตัว T คือว่า ปิ้ว แล้วก็จะเอฟเฟกต์สีฟ้า แล้วก็ซาวเวอร์รูโต แล้วเข้าไปต่อยเลยจ้า เอช เอช ต่อยมันก็จะไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ แต่ก็ต่อยละ แต่ก็ต่อยโดนนะ เอส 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 อ้าว อุ้ย ตายเลยอะแก <laughs> ตายเลยอะ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว Star Platinum Requiem นะฮะ รีวิวง่ายแต่เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอโปร เฮ้ย ชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย กูฟ้องแอดมินแป๊บ ไอ้นี่เหรอ ไอ้หมอนี่เหรอเฮ้ย ใช่จริงด้วย เฮ้ย หมอนี่ เจอโปรครับ เจอโปร โอ้เจอโปร แอดฝาก แอดมินถ้าหาตัวคลิปนี้อยู่ฝากแปลด้วย โอ้ยเจอโปรวาฟาร์ม ตอนหน้าตากันเลย ยังฮอ ยังฮอเก เฮ้ยคอนเทนต์วะ เอาเลยตั้งสติไว้คิดคอนเทนต์จัด เออก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมโอ้โหเจอโปรก็เจอโปรใส่ กูขับไม่หยุดเลยแย่แล้ว เออเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโชคดีครับ